สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาประชาคมหมู่ เก้า ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ นายสุรเดช ยะสวัสดิ์ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พร้อมนายภัครธร เทียนชัย รองเลขาธิการพรรค ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐและคณะ ลงพื้นที่พบปะและรับฟังปัญหากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ที่กำลังเผชิญกับปัญหาราคาน้ำนมดิบตกต่ำและอุปสรรคเข้าถึงกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร ตัวแทนกลุ่มประชาชนที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบเข้าร่วมกว่าร้อยคน นายสุรเดชบอกว่าเป็นตัวแทนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมารับฟังปัญหาประชาชนที่ร้องเรียนผ่านว่าที่ผู้สมัครสสพรรคแม้ไม่ได้เป็นสสเชียงใหม่ก็ตามซึ่งเป็นการสะท้อนความมุ่งมั่นของพรรคในการเข้าถึงและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนประชาชนระดับรากหญ้า เพราะเปิดเวทีรับฟังปัญหาสำคัญจากกลุ่มเกษตรกรหลายประเด็นอาทิปัญหาน้ำนมดิบราคาตกต่ำที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมพื้นที่แม่ออนได้รับผลกระทบเพราะตอนนี้ราคาน้ำนมดิบลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีปัญหาจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตัวแทนเกษตรกรได้หยิบยกประเด็นเกี่ยวกับซื้อหนี้ และขอรับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนการผลักดันและส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มดังกล่าวซึ่งการทำงานพรรคได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตาม ที่ร้าน สิบสอง ปันนาตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่นายสุรเดชพร้อมนายภัคธรได้พบปะว่าที่ผู้สมัครสสแปดจังหวัดคือเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนน่านแม่ฮ่องสอนพะเยาและแพร่มีนายสันติตันสุหัสอดีตสสเชียงใหม่สามสมัยอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อธรรมปัจจุบันสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาตินายวิทยาทรงคำอดีตสสห้าสมัยและอดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายพรชัยอัฐปียางกูลอดีตสสเชียงใหม่เขตสามพรรคไทยรักไทยและเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐนางกิ่งการณเชียงใหม่อดีตสสเชียงใหม่สองสมัยอดีตกรรมการบริหารพรรคความหวังใหม่นายถาวรเกียรติชัยกรอดีตสวเชียงใหม่นายพจนารถ ศรียารัตน์อดีตสอบจเชียงใหม่นางศรีพันธ์เขียวทองอดีตนายกเทศมนตรีตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีนายยุทธนาสุวรรณอดีตสอบจอำเภอสารภีและว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐภาคเหนือตอนบนเข้าร่วมกว่าสามสิบคน นายสุรเดชกล่าวว่าในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนบนซึ่งตนเป็นอดีตสวพะเยาเพื่อเตรียมเลือกตั้งสสอีกสองปีข้างหน้าได้ขอพลเอกประวิตรว่าถ้าได้ตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสามสิบสี่เขตแล้วขอไปช่วยคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครสสภาคอื่นด้วยโดยใช้เครือข่ายเมื่อครั้งเป็นอดีตสว ปัจจุบันพรรคมีสสอยู่สิบเก้าคนและเป็นฝ่ายค้านแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ก็ยังยึดเรื่องแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนเป็นหลักการลงพื้นที่เพื่อหาตัวว่าที่ผู้สมัครดังกล่าวเพื่อเตรียมรับการเลือกตั้งเมื่อสรรหาได้แล้วไม่อยากให้ยุบสภาหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นพร้อมเลือกตั้งทันทีเพราะเค้าลางมันมีมาอยู่เรื่อยๆบางที มีเค้าแต่ฝนแต่ไม่ตกก็มี ส่วนเรื่องสสย้ายพรรคและถูกดูดไปพลเอกประวิตรไม่ได้ติดใจและเป็นห่วงอะไรถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะขึ้นอยู่กับกระแสและนโยบายถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อใดประชาชนเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินอำนาจอยู่ในมือประชาชนพลเอกประวิตรบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าอยากได้หกสิบที่นั่งแต่ผมอยากเพิ่มหนึ่งเท่าตัวหรือหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งเพื่อให้พรรคเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลสมัยหน้านายสุรเดชบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายชัดเจนแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชนปกป้องสถาบันไม่แก้ม หนึ่งหนึ่งสอง และไม่เอาบ่อนคาสิโนแน่นอนซึ่งพลเอกประวิตรไม่เคยเป็นเผด็จการไม่เคยปฏิวัติแต่เป็นทหารซึ่งมีอดีตทหารหลายคนที่เกษียณแล้วออกมาตั้งพรรคการเมืองพลเอกประวิตรมีอายุแปดสิบปีแล้วแต่ยังแข็งแรงแม้ตกบันไดถึงสี่ชั้นยังเดินได้ปลอถ้าท่านไม่รักไม่ห่วงประชาชนคงไม่ทำพรรคการเมือง วันนี้การเมืองวุ่นวายแต่พรรคเรานิ่งเราเคยวุ่นวายมาก่อนตอนนี้เราเปลี่ยนโลโก้ใหม่มีคนที่มีคุณวุฒิเข้ามามากมายและพร้อมเลือกตั้งตลอดเวลา ทั้งนี้ยุทธศาสตร์สำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งคือมีความจริงใจจริงจังช่วยเหลือปากท้องประชาชนเพราะเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัยลดช่องว่างระหว่างชนชั้นและความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้วย